ตกหลุมรักน้องไซอัลบลู หนุ่มน้อย ลูกพ่อกวินแม่ปุ้มปุ้ย เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่มีความน่ารักครอบครัวของนักร้องหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังกวินดูวาล และภรรยาสาวปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ที่ล่าสุดภรรยาสาวปุ้มปุ้ยได้โพสต์ภาพครอบครัวฉลองวันเกิดให้กับสามี กวิน โดยได้โพสต์เป็นภาพถ่ายครอบครัวพ่อแม่ลูก พร้อมแคปชั่นอวยพรสามีว่า Happy Birthday my boy เมื่อปุ้มปุ้ยได้โพสต์ไปเหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารักของครอบครัว และที่ลืมไม่ได้คือน้องไซอัลบลูที่กำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว